เพราะว่าผู้โดยสารหมดแล้ว ผมว่ามันก็ไม่ใช่นะ มีเอกสารอะไรนะครับ เราทำกันทั้งหมดอย่างนี้ยครับ เรามีอะไรไหม เพราะมีผู้โดยสารตั้งเยอะตั้งแยะ เป็นไรอ่ะเราเราอ่ะ เรานะ เราเจอ เออถ้าเกิดว่า
เออก็มาผมจอดอยู่จอดไม่ได้
บนแบบ
ไม่ทันบอกง่ายๆก็ไม่ทันเป็นอาทิตย์เลยทีนี้ก็รถตู้มันเป็นต้องนั่งเอาหน่อย
วางอยู่มันเกะกะเขาแล้วกันวางไว้นั่นแหละวางไว้นั่นแหละ
ก็เป็น
ไปดูรถชนมาไม่ได้รอบันทึกอยู่ด้วยจากที่ต่างด้าวแต่ตรวจแล้วไม่ถูก
แล้วมันเอาปู่
หลบหนีเข้าเมือง
ไม่อยู่นะแต่ลูกสาวเขาอยู่
มันเป็นที่บ้านครับ
ที่บ้านนะ
ใช่
อืมอันนี้
เขามาส่งแล้วก็ผมก็มารับ
ไปส่งอ๋อมีคนไปส่งที่บ้าน
คือคนโทรจองแล้วก็คนที่โทรจองนั่นแหละครับมาส่ง
อ๋อ
ก็ไม่ได้ถามว่าเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างด้าว
อืมอันนี้เก็บเก็บค่ารถเท่าไหร่พี่
ค่ารถถ้าสุดสายมาถึงกรุงเทพ260ครับ
อ๋อคนละ
ใช่
คนละสองร้อยหกสิบแต่แต่เราก็ไม่ไม่รู้ว่าเอ้ยเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าว
ครับ
อื แล้วตอนนั้นในรถมีคนคนเยอะไหมพี่
สิบสามคนครับ
สิบสามคน
จากต้นสายมาจนถึงสุพรรณอ่ะสิบสามคน
อืม
แล้วก็มาลงสุพรรณแล้วเหลือแปดครับ
ต้นต้นสายของเราอยู่อยู่ที่ที่ไหน
ตำบลองค์พระครับ
ตำบลองค์พระ
ใช่ครับ
อำเภอเออจังหวัด
อำเภอด่านช้าง
อ๋อสุสุพรรณนะ
ใช่ครับ
ตอนที่ตำรวจตรวจค้นมีเจ็ดคนแปดคน
แปดคน
อืมรวมรวมทั้งคนต่างด้าวด้วยว่าแปดคน
รวมทั้งเขาด้วย แล้วผมก็ไม่รู้ด้วย
อ๋อเราก็ไม่รู้นะ
ว่าเขาเป็นต่างด้าวเพราะมีคนไทยนั่งมาด้วยครับ
อ๋อมีคนไทยนั่งมาด้วย
คนไทยเออผู้โดยสารคนอื่นครับ
อ๋อมีผู้โดยสารคนอื่นนั่งมาด้วยอ๋อโอเค
รถสาย
ตอนนี้นะตำรวจทางหลวงนะครับ ได้ตั้งตั้งตั้งจุดตรวจจุดสกัดไว้ที่อ่ากมสิบนะครับสิบห้าครับ แล้วก็ที่ด่านหน่วยนภูมิ ก็ตรวจค้นทั่วไปครับแล้วก็ตรวจการกระทำความผิดพรบอาญาทุกอาญารวมทั้งการหลบหนีเข้าเมืองของต่างด้าวด้วย
ครับ
ก็เข้าจุดตรวจเห็นมีพิรุธเราก็เรียกมาตรวจสอบบัตรพบว่าในจำนวนผู้โดยสารเป็นต่างด้าวสองราย
อืมอืม
ครับก็ดำเนินคดี
อันนี้เป็นส
ตามกฎหมายต่อไป
สัญชาติอะไรครับ
สองคนนี้เป็นสัญชาติลาว
สัญชาติลาวไม่มีเอกสารอะไรเลยนะฮะ
อีกคนหนึ่งไม่มีเลยไม่มีไม่มีเอกสาร
อ๋อขึ้นมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ไม่จากสุพรรณนะ
ขึ้นมาจากสุพรรณ
สุพรรณบุรี
ไปลง
ครับปลายทางที่ไหนฮะ
ปลายทางหมอชิด
หมอชิดแล้วผู้ขับขี่เขาให้การว่าไงบ้างครับ
ผู้ขี่ก็ให้การว่าเป็นผู้โดยสารทั่วไปโทรจองแล้วก็รับมา
อ๋อรับมาจากสุพรรณเลยนะ
ใช่รับมาจากสุพรรณ
คนไทยมาจองไงคนไทยมาจอง
ก็เป็นการเข้มงวด
อ๋อให้
จองตั๋ว
ในการเคลื่อนย้ายอยู่แล้ว โดยเฉพาะต่างด้าวไม่ให้เคลื่อนย้าย
อืม
ครับ
ครับผ่านจังหวัดต่างๆ
อืม
ต้องขออนุญาตผู้ว่า หรืออะไรตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้ว
ครับอืมตรงตรงนั้นเป็นถนนเส้นอะไรนะครับ
อ่าสามสี่ศูนย์ครับกรุงเทพสุพรรณบุรี
อืม กรุงเทพสุพรรณบุรีอืมแล้วทางคนขับนี่เราได้ดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้างแล้วก็ต่างด้าวสองคนนะครับ
ต่างด้าวนี่เบื้องต้นแจ้งข้อหาหลบหนีเข้าเมืองฮะนะครับ เพราะว่าไม่มีเอกสารมาแสดงให้เจ้าพนักงานตรวจสอบได้
อือฮึ
ส่วนคนขับนี้เดี๋ยวจะดูพฤติการว่าเอ่อมีความผิดแค่ไหนฮะส่วนใหญ่ก็คือรับมาแล้ว
ครับ
รับขึ้นรถมา
อืมเป็นรถสาธารณะด้วยนะ
ครับเป็นรถสาธารณะด้วยฮะต้องตรวจสอบให้เข้มให้เข้มงวดครับเพราะรับผู้โดยสารมา
เป็นรถสาธารณะ อ๋อ อืม
เออเซ็นแล้วไหมอ่าเซ็นไปชื่อเรา อ่ะอันนี้ด้วยเหมือนกันเหมือนกัน ครับพี่ แล้วผู้ต้องหาสองคนนะไม่ได้เซ็นคนเดียวผู้ต้องหาสามคนนะ คุณทำใช่ไหม อ่า
ทำแยกเลย.